รายงานผลการศึกษาดูงานในสภาพจริง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของกลุ่ม G11 เพชรเมืองช้าง จากการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ทั้ง 6 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนสตรีวิทยาสมาคม มีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูดำเนินการตามแนวคิดการบริหารงาน One Teacher One Best Practice มีนวัตกรรมที่เป็น Best Practice ของสถานศึกษา ในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ด้วยแนวคิด 3H Head Hand Heart การจัดทำผลงาน นวัตกรรม Best Practice ของบุคลากรในด้านการพัฒนาผู้เรียน ทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพของตนเอง โรงเรียนบ้านเลิศอรุณ ได้นำเสนอนวัตกรรม โค้ชธรรมนำความดีศรีเลิศอรุณ โดยรูปแบบเลิศอรุณโมเดล เพื่อพัฒนาสู่วิถีพุทธที่ยั่งยืน จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาและยกระดับจิตใจของบุคคลให้สูงขึ้น และปฏิบัติตนตามสมรรถนะของชาวพุทธที่ดี โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร ใช้กระบวนการเชิงระบบ Input Process Output รูปแบบ APS Model โดยใช้รูปแบบการบริหารงานแบบ P3 Step สอดคล้องกับกระบวนการ PDCA มาใช้ในการทำงาน เพื่อให้การทำงานในองค์กรเกิดประสิทธิภาพ และปรากฏผลงานเชิงประจักษ์ต่อสาธารณชน โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร ได้นำเสนอแนวทางการดำเนินการทำนวัตกรรม Top 3 Challenge โดยเริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์สภาพบริบทโรงเรียน การส่งผลงานเข้าประกวดรางวัลในเวทีต่างๆ การขับเคลื่อนงานทั้ง 4 งาน เพื่อให้สถานศึกษามีประสิทธิภาพและมีความเป็นระบบ โรงเรียนเทพอุดมวิทยา ได้พัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน โดยใช้คำถามเป็นฐานบูรณาการ ร่วมกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ด้วยรูปแบบการบริหาร PEERS Model บุคลากรที่เกี่ยวข้องได้ร่วมศึกษาหลักการ แนวคิด จิตวิทยาการเรียนการสอน ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องด้านการจัดการเรียนรู้ ผสานกับวงจรบริหารงานคุณภาพของเดมมิง Deming Cycle และวิธีการคิดเชิงระบบ โรงเรียนกระเทียมวิทยา ผู้บริหารได้ดำเนินการและบริหารอย่างมีคุณภาพทั้งองค์กรแบบมีส่วนร่วม และมุ่งมั่นพัฒนาครูตามรูปแบบนวัตกรรม KTW Model เป็นแนวทางการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ครอบคลุมหลายมิติ ทั้งด้านความรู้เทคโนโลยี การทำงานเป็นทีม การทำงานอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ